วันนี้ครับเราจะมาลองใช้งานจริงนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ GoPro Hero 13 Black นะครับ ซึ่งเป็น Action Cam ที่หลาย ๆ คนกล่าวขวัญกันอยู่ในตอนนี้เนอะเพราะว่าถือว่าเป็น Action Cam ตัวแรกที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ feedback ก่อนหน้าก็ค่อนข้างจะมีความน่าผิดหวังพอสมควรมาหลายปีแล้ว เราจะได้เห็นอะไรนะครับในการเปลี่ยนแปลงของเจ้าตัว GoPro Hero 13 Black ตัวนี้นะครับกันบ้าง มันดีขึ้นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันครับ เรามาดูรอบตัวครับของเจ้าตัว GoPro Hero 13 Black ตัวนี้นะครับ จริงๆต้องบอกว่าดีไซน์ก็มีความใกล้เคียงนะครับเหมือนเจ้าตัวเก่าเลยนั่นเองก็ค่อนข้างจะเหมือนกับ Hero สิบสอง Black นะครับ แต่ตรงเนี้ยก็จะมีนะครับเจ้าตัว Heat Sink มาเพิ่มให้ ซึ่งตรงนี้ครับก็จะช่วยให้นะครับมีการระบายความร้อนเนาะที่มันดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ตรงนี้นะครับก็ด้านข้างก็จะเป็นที่เปิดนะครับเจ้าตัวฝาแบตเตอรี่ แล้วก็เป็นที่เสียบ micro SD card แล้วก็ช่องเสียบเจ้าตัว Type C นั่นเองครับ ตัวนี้สามารถแกะออกได้มีปุ่มนะครับในการ Record นะครับอยู่ด้านบนตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือสมมุติเรากดไปใช่ป่ะ อันนี้รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะ Record ให้เรา ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามัน take time เนอะพอสมควรเลย ถ้าแบบกว่ามันจะ record ให้เรานะครับ แล้วก็ถ้าปิดมันก็จะ power off นะครับ มันก็จะปิดให้แบบอัตโนมัติ ถ้าเราสามารถกดนะครับ ก็ cancel ตรงกดตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มจริงๆ ก็คือปุ่มเปิดปิดแล้วก็ปุ่มเปลี่ยนโหมดนั่นเองนะครับ อื่นๆไม่มีอะไรละอ้อให้ดูด้านล่างนะครับ ตรงนี้ในส่วนของเมาส์เนาะก็จะเป็นนะครับ มีให้เลือกหลาย ๆ แบบเนาะ มีเมาส์ธรรมดา ก็ถ้า GoPro อดีตเลยก็จะเป็นนะครับเจ้าตัวประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือจะเป็นเมาส์ GoPro เลย มีหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับที่เป็นสกรูที่เป็นขาตั้งกล้องปกติ แล้วก็ตัวนี้พิเศษนะครับก็จะมีเจ้าตัว magnetic เข้ามาให้ใช้งานได้แล้วก็คือเสียบตรงนี้เข้าไปได้เลย ก็ใช้งานง่ายนะครับ ดึงออกถอดออกมาได้รวดเร็วกว่าเดิมมาก ๆ เลยนั่นเองครับ ซึ่งในวันนี้นะครับที่เราได้มาเนาะก็ได้มาจากทาง zoomcamera นะครับก็จะมีเจ้าตัวกล้อง GoPro 13 Black ตัวนี้ครับมีเจ้าตัวเลนส์ Ultra Wide ตัวนี้นี่นะครับ มีเลนส์ Ultra Wide นี่อ่ะเดี๋ยวผมค่อยเปิดให้ดูนะกันเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ็น ดี นะครับทั้งหมด สี่ ตัวที่มาให้นะครับ ก็มีตั้งแต่ สี่ แปด สิบหก นะครับ แล้วก็ สามสิบสอง สี่ นะครับก็คือ สอง stop สาม stop สี่ stop ห้า stop นะครับก็ตามนี้เลย แล้วก็มีเจ้าตัวฝาปิดเลนส์นะครับ ตรงนี้มาให้ สิ่งที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันมาสักทีนะครับ ในรอบนี้ก็คือในส่วนของเจ้าตัวนี้แหละครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเจ้าตัวแม่เหล็กเนาะที่เมื่อกี้เราพูดกันไป อันนี้จริงๆผมใส่มาอีกตัวหนึ่งด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดแป๊บนึงเนาะ ตอนนี้ครับก็จะเป็นเจ้าตัวแม่เหล็กนะครับ GoPro Magnetic Launch Mount นะครับก็ทำให้การใช้งานนะครับของเจ้าตัวนี้มันสะดวกมากๆเลยนั่นเอง วันนี้ผมก็ขอยังไม่ mention นะครับถึงเจ้าตัว macro แล้วก็เจ้าตัว Anamorphic เนาะเพราะว่าผมนะครับยังอ่ายังไม่ได้เจ้าตัวนั้นมานั่นเองครับ โดยวิธีการประกอบนะครับเจ้าตัวเลนส์เนาะก็อันนี้จะเป็นเลนส์ปกติที่ให้มาใช่ปะจริงๆมันก็คือหมุนบิดนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับหมุนบิดอ่ะมันก็ต้องใช้แรงประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็หลักหลักๆแล้วนะครับก็เรานะครับเวลาที่เราจะใส่เจ้าตัวพวกเลนส์ ultra wide ใช่ปะเรานะครับจะดูเจ้าตัวสีฟ้าๆตรงนี้ว่าเฮ้ยสีฟ้าตรงนี้นะครับมันอยู่ฝั่งไหน แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นสีฟ้าแล้วก็เอามุมนะครับให้มันมุมเดียวกันประมาณนี้ แล้วก็หมุนนะครับในการใส่ได้เลยค่อนข้างจะง่ายดายนะครับพอใส่เจ้าตัวเลนส์ ultra wide นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ซึ่งสิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับคือเจ้าตัวนี้มันเป็นเจ้าตัวเลนส์อ่ะมันเป็นแม่เหล็กในตัวเว้ยเวลาที่เป็นแม่เหล็กนะครับทำให้มัน sync ข้อมูลแล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะแสดงนะครับสถานะว่าเฮ้ยมันใช้งานได้นะครับเลนส์นะครับที่เป็นเจ้าตัว Ultra Wide เลยตรงเนี้ยมันจะเขียนด้านบนว่า Ultra Wide ใช่ป่ะอันเนี้ยก็คือสิ่งที่มันเจ๋งมากๆแล้วผมค่อนข้างจะชอบหรือถ้าเราใส่นะครับอ่ะเอาตรงนี้ออกไปแล้วเราก็ใส่เจ้าตัว เอ็น ดี แทนสมมุติผมใส่เป็น เอ็น ดี สามสิบสอง เลยนะครับอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะนี่นะครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมใส่ไปเลยก็จะมีนะครับเจ้าตัวสีฟ้าเหมือนกันแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับฟลุ๊ปนี่ซึ่งอันนี้นะครับมันก็จะบอกนะว่าเราใส่นะครับเจ้าตัว เอ็น ดี สามสิบสอง อยู่ซึ่งจริงๆตาม technical นะครับมันต้องบอกว่าเฮ้ยเราควรจะปรับเจ้าตัว เอ็น ดี เป็นเลเวลไหนแต่อันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่โชว์นะครับอันนี้นะครับก็ขออนุญาตปรับเป็น Control แบบ Pro ก่อนเนาะซึ่งการที่เราใส่นะครับเจ้าตัวเลนส์ไปก็ต้องบอกว่าก็ต้องมี trick นะครับพอสมควรคือมันต้องกดให้มันแน่นจริงๆอ่ะมันถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองประมาณนี้นะครับ นี่ ก็จะแนบแน่นนะครับแนบสนิทไปเลยนั่นเองสิ่งที่ผมบอกนะคือด้วยความที่มันส่งข้อมูลนะครับระหว่างเลนส์กับเจ้าตัวกล้องอ่ะมันก็ทำให้นะครับการใช้งานของมันค่อนข้างจะง่ายนะครับแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นผมขออนุญาตปรับเป็นเลนส์ Ultra Wide อันนี้นะครับผมจะให้ดูก่อนก็คือปกติผมจะ setting วิดีโอไว้ประมาณ สามสี่ อันนะครับก็ประมาณนี้มี City มีวิดีโอนะครับแล้วก็ Burst Slow Motion แต่ถ้าเราใส่นะครับเจ้าตัวเลนส์ตัวเลนส์ Ultra Wide เข้าไปที่เป็นของเจ้าตัว GoPro เลยอันเนี้ยมันจะปรับเป็น setting อีก setting หนึ่งนะครับที่เราปรับไว้ก็อันเนี้ยมันจะเป็น bright สำหรับการแบบ พี โอ วี โดยเฉพาะเลยอันนี้เป็นสิ่งที่เออค่อนข้างจะดีนะครับการตั้งค่าของทาง GoPro นะครับจริงๆก็คือตัวนี้อย่างที่แจ้งไปว่ามันจะมีสองโหมดก็คือเป็นโหมด Pro แล้วก็เป็นโหมดนะครับเจ้าตัว Control ที่แบบ Easy นั่นเองซึ่ง Easy อ่ะมันก็ Easy จริงๆครับก็คือแต่มันจะไม่สามารถปรับอะไรได้เลยตรงนี้นะครับมันก็จะเขียนว่าเอ้ยเป็นวิดีโอแบบปกติหรือว่าเราจะสามารถเลือกนะครับเป็นวิดีโอที่เป็น ห้าจุดสาม เค ได้แล้วเราก็เลือกเจ้าตัวเฟรมได้นะครับว่าเราอยากเลือกเฟรมประมาณไหนนะครับอยากได้เป็นอ่ะ wide screen อยากได้เป็น vertical นะครับแนวตั้งหรืออยากได้เป็น full frame ก็คือเป็นอ่า ห้าจุดสาม เค เลยนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นด้านความกว้างว่าเฮ้ยเราอยากได้ความกว้างที่เป็นระดับ linear เลยไหมหรืออยากได้แบบกว้างสุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเองครับถึง สิบสอง มิลเลยนะอันนี้ก็ถือว่าสามารถทำงานได้ง่ายๆแหละครับสำหรับคนที่ต้องการความง่ายแต่ผมว่า GoPro อ่ะมันเก่งด้านของความแบบ Pro ไปเลยอ่ะให้ดูเนี่ยคือ Control แบบ Pro นะครับซึ่งการที่มัน Control แบบ Pro อ่ะมันทำให้เราสามารถนะครับ Custom ได้ค่อนข้างจะละเอียดมากๆดูดินี่นะครับคือสามารถใส่ Standard เป็น Log เป็น เอช แอล จี ได้นะครับด้วยตรงเนี้ยมันสามารถใส่โปรไฟล์ได้แบบหมดไปเลยก็คือจริงๆถ้าผมใช้เจ้าตัวที่เป็นเจ้าตัว เอช ดี อาร์ ใช่ป่ะถ้าผมใช้เป็นเลนส์ปกติมันก็จะขึ้น เอช ดี อาร์ ด้วย Framing เอ่ย Resolution นะครับจริงๆได้ถึง ห้าจุดสาม เค Frame Rate เนาะตรงนี้นะครับคือมันสามารถ custom ได้ละเอียดมากๆซึ่งนั่นคือข้อดีและข้อเสียเว้ยคือสำหรับผมแล้วการ custom มันจะเหมาะสำหรับคนที่เน้น การใช้งานลักษณะนั้นเป็นหลักๆ แล้วก็มี custom แบบ สองสาม custom พอละ แต่ถ้าคนที่แบบใช้งานไปเรื่อยๆแบบผมนะครับ มี setting หลายๆอย่าง ผมว่าการใช้งานพวกนี้มันอาจจะต้องตั้งค่า custom ค่อนข้างจะเยอะเกินนะครับ อันนี้อาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนั่นเอง แต่ถ้าใช้งานง่ายๆครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ มีเฟรมแบบ horizon lock นะครับ ก็จะเรียกว่าใช้งานง่ายก็ง่ายไปเลยก็ไม่สามารถปรับอะไรได้เยอะนะครับ หรือว่าใครจะใช้เป็น preset ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคครับ ก็ลองปรับนะครับตามที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคดูครับโดยเจ้าตัว GoPro Mount นะครับที่เป็นเจ้าตัว Magnetic ตัวเนี้ยก็อย่างตัวนี้นะครับก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง แบบเนาะซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Magnetic Launch นะครับก็อันนี้ก็สามารถทำงานแบบทั่วๆไปครับสามารถทำงานได้ง่ายเนาะก็ตรงเนี้ยอ่ะดูดเข้าไปได้เลย แล้วก็เวลาออกเนาะก็ดึงออกมาในส่วนของตัวนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวหัวบอลนี่นะครับเป็นตัวหัวบอลเลยก็ทำงานเหมือนกันครับก็แปะนี้แต่ผมรู้สึกว่าเออตัวนี้มันค่อนข้างจะแน่นนะเทียบกับยี่ห้ออื่นนะครับอันนี้ชื่นชมนะอันนี้ชื่นชมโดยใจจริงนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นหัวบอลที่เราสามารถปรับได้ ก็เลือกใช้นะครับตามความต้องการของเราดูว่าเฮ้ยเราต้องใช้นะครับงานประมาณไหนนั่นเองครับแต่หัวบอลตัวนี้ก็ผมรู้สึกว่าก็โยกง่ายอยู่นะไม่ได้โยกแบบยากอะไรครับประมาณนี้ หลังจากที่เราพรีวิวกันไปแล้วเนาะเราก็มาพูดกันเปื่อยๆเรื่อยๆนะครับตามสไตล์ผมเนาะตัวนี้ตัวจอนะครับก็ให้มาค่อนข้างจะสวยแต่ผมว่าเออขอบมันค่อนข้างจะหนาไปนิดนึงแล้วผมว่าเท่าที่เห็นมาน่าจะมีจอที่มันสวยกว่าเจ้าตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันดู แต่การสัมผัสนู่นนี่ก็โอเคนะไม่ได้แบบแย่อะไรนะครับก็ค่อนข้าง responsive พอสมควรยกเว้นตอนที่แบตอ่อนมันเหมือนเข้า low power mode อะมันก็เลยทำให้นะครับในส่วนเนี้ยมัน lag ประมาณนึงกดแบบไม่ค่อยไปอะไรอย่างนี้นะครับมาพูดถึงเจ้าตัวไฟล์กันบ้าง ไฟล์ของเจ้าตัว GoPro Hero 13 Black ตัวนี้นะครับต้องกล่าวขนานก่อนว่าตัวเนี้ยมันใช้เซ็นเซอร์ที่เป็นหนึ่งส่วน หนึ่งจุดเก้า นิ้ว ซึ่งก็ต้องบอกกันตามตรงครับว่าถ้านับในตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะก็ต้องบอกว่ามันถือว่าเป็นเซ็นเซอร์กล้องนะครับ Action Cam ที่ค่อนข้างจะเล็กมากๆ เพราะอย่าง Ace Pro เอย Action สี่ เอยนะครับมันก็จะเป็นเซ็นเซอร์ขนาดหนึ่งส่วน หนึ่งจุดสาม นิ้วก็มีความใหญ่กว่าตัวนี้มากๆ แล้วก็ได้ความละเอียดที่เยอะกว่าเพราะตัวอื่น สิบสอง ล้านใช่ป่ะตัวเนี้ยยี่สิบเจ็ด ล้านทำให้มันสามารถถ่ายเจ้าตัว ห้าจุดสาม เค ได้นั่นเองครับถ้ามองในแง่ว่าตัวนี้เป็นเซนเซอร์ที่เล็กกว่าชาวบ้าน ผมว่าประสิทธิภาพเทียบกับขนาดเซนเซอร์มันโอเคนะ การ process ไฟล์ของตัวนี้นะครับมันก็ทำได้ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆ ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันเหมาะกับฝรั่งที่มันจะมีcontrast จัดๆนะครับทำไฟล์มาให้แล้วอ่ะแต่ผมว่าคนอย่างคนเอเชียอย่างเราเราอาจจะไม่ได้ชอบเจ้าตัวไฟล์ตัวนี้นะครับสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับแล้วก็เท่าที่ได้เอามาไฟล์มาลองทำนะครับอาจจะยังไม่ถึงเจ้าตัวที่เป็นเจ้าตัว Log อ่ะผมว่าไฟล์ของเจ้าตัวนี้นะครับมัน process ได้ค่อนข้างจะยาก แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยชอบ เอช ดี อาร์ จัดๆนะครับผมว่าไฟล์ตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะนะครับในการใช้งานลักษณะนั้นมากๆเลยนั่นเองครับอย่างไรดีนะครับก็ต้องบอกว่าข้อได้เปรียบของเจ้าตัวไฟล์ตัวนี้นะครับที่ตัวอื่นให้ไม่ได้ก็คือความที่เป็น ห้าจุดสาม เค แล้วก็เป็นเฟรมนะครับที่เป็นเจ้าตัว แปดต่อเจ็ด ที่แบบเต็มเซนเซอร์ ซึ่งนั่นแหละครับก็คือข้อดีของเจ้าตัวนี้ที่เราสามารถปรับนะครับวิดีโอตัวเดียว จะไปใช้ในแนวตั้งก็ได้หรือจะเป็นในแนวนอนก็ได้นะครับในเฟรมเดียว แต่เราก็ต้องเผื่อขนาดไฟล์นะครับเป็นเจ้าตัว ห้าจุดสาม เค แทนนั่นเองนะครับเรื่องไฟล์ก็จะประมาณนี้แหละเดี๋ยวยังไงเราไปดูไฟล์นะครับที่ผมลองถ่ายทั้งในแง่ของแบบปกตินะครับความกว้างต่างๆ พร้อมกับเจ้าตัวเลนส์ Ultra Wide ตัวนี้ในเวลากลางคืนเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับก็ตอนนี้นะครับเรามาลองนะครับดูไฟล์ของเจ้าตัว GoPro Hero 13 Black นะครับตอนนี้ setting ของผมนะครับก็คือเจ้าตัว โฟร์ เค สามสิบ แล้วก็เป็นเอ่อ Hyperview ก็ได้ความกว้างที่กว้างมากๆนะครับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ผมก็ถือตัวกล้องนะครับแล้วก็มีตัวช่วยถือนิดหน่อยนะครับเสียงได้ประมาณนี้นะครับอันนี้คือไม่ได้แบบมีเสียงรบกวนอะไรจริงๆผมว่ากันสั่นอะโอเคอยู่แล้วแหละไม่ได้มีปัญหาเนาะสำหรับ Action Cam นะครับอันนี้ย้อนแสงจังๆเลยแต่เนี้ยผมไม่ได้เปิดเจ้าตัว เอช ดี อาร์ นะ นี่นะครับ นี่ลองเดินแบบเร็วๆลองวิ่ง อันนี้เปิด Hyper View นะ แล้วก็เปิด Hyper Smooth นะครับแต่ไม่ได้เปิดสุด นี่มีเสียงหมาเห่าแล้วก็เดี๋ยวเราปรับนะครับไปเป็นเจ้าตัว setting แบบปกติกันก็คือจริงๆตัวเนี้ยตัว Wide อ่ะมันจะมีตั้งแต่ Wide ที่เป็น Wide ธรรมดานะครับแล้วก็เป็นแบบ Hyper View เอยอะไรเอยนะครับเดี๋ยวสลับแป๊บหนึ่ง อันนี้นะครับก็ปรับเป็นแบบ Wide นะครับความกว้างของมันก็จะอยู่ประมาณแบบสิบหกมิลก็โอเคนะแต่เนี้ยตอนนี้มันจะมีเสียงหมาเห่านะครับซึ่งผมไม่สามารถแก้ได้เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าคุณจะเสียบไมค์คุณต้องใช้เจ้าตัว Media Mod ด้วยซึ่งคุณต้องซื้อแยกนะครับอีกประมาณ สามพัน กว่าบาทถ้าคุณไม่ได้ซื้อเจ้าตัว Creator Edition เดี๋ยวไฟล์ก็น่าจะได้เห็นกันครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเนาะในเจ้าตัวลองเล่นนะครับเจ้าตัว GoPro Hero 13 ตัวนี้ครับประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นเจ้าตัวที่เป็นล็อกอะเดี๋ยวให้มาดูกันนะครับตอนนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Linear นะครับบวก Horizon Lock เนาะก็เนี่ยไม่ว่าผมจะเอียงยังไงนะครับมันก็จะตรงให้ผมแบบนี้นะครับก็คือจริงๆมันก็ดีแหละแต่มันก็จะมีความแคบนะครับลงไปอีกนิดนึงด้วยความที่มันก็จะเน้นความ linear นะครับก็ผมว่าเรื่องการสั่นไม่ต้องเป็นประเด็นอะไรแหละเพราะว่า GoPro มันมันทำได้ดีแล้วมันก็เก่งอยู่แล้วแต่อันเนี้ยคุณก็ต้อง trade นะครับความกว้างของเจ้าตัว GoPro ว่าเออมัน มันก็ต้องมีความแคบที่มันมากขึ้นแหละอะไรประมาณนี้ครับ ก็เรื่องไฟล์เดี๋ยวอย่างที่บอกเนาะเราค่อยไปสรุปกันเพราะว่าเราไม่สามารถดูจอทางกล้องได้แล้วก็ setting ตอนนี้ก็คือปรับ auto หมดนะครับก็ดูความฉลาดของเจ้าตัวกล้องว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมนะครับไปปรับเป็นเจ้าตัวเลนส์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดองศากันนะครับว่าตัว ultra wide แหละว่ามันเป็นยังไงครับตอนนี้นะครับผมก็ปรับมันครับมาใช้เจ้าตัวเลนส์ ultra wide นะครับที่ใช้จะกับเจ้าตัว GoPro Hero 13 Black ตัวนี้ก็ได้มุมกว้างสูงสุดนะครับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดองศาประมาณนี้นะครับก็กว้างแหละครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดองศาก็ร้อยเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบองศายังไงก็กว้างนะครับสิ่งที่ผมชอบก็คือเจ้าตัวเนี้ยเวลาที่เราใส่เลนส์นะครับไม่ว่าจะเป็นเลนส์ตัวไหนเข้าไปอ่ะมันจะมีแถบแม่เหล็กนะครับที่ sync ข้อมูลนะครับระหว่างเจ้าตัวเลนส์กับตัวกล้องว่าตอนนี้เราใส่อะไรอยู่ใช่ป่ะซึ่งข้อดีนี้นะครับมันก็จะเป็น preset เนอะที่ถ้าเราไปใช้ setting นั้นอ่ะเราก็จะสามารถนะครับใช้งานได้โดยอัตโนมัติเราไม่ได้มาปรับเปลี่ยนอันนี้ก็ถือว่าเป็นเออสิ่งหนึ่งที่ GoPro คิดมาแล้วผมก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับเมื่อกี้ย้อนแสงอันนี้ตามแสงนะก็ความกว้างดีครับวันนี้สภาพอยู่บ้านเลย ชิวๆนะครับ ประมาณนี้เสียงก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราใช้ เป็นเจ้าตัวเปิดกว้างสุดเนาะอย่างที่บอกแล้วก็ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ สิบหกต่อเก้า แต่น่าจะไม่ได้เห็นความต่างแหละ เพราะยังไงเดี๋ยวเราเดี๋ยวลองฟังเสียงนะ อันนี้มีรถนะครับกำลังขับผ่านไป อันนี้คือการเก็บเสียงของไมโครโฟนที่ได้จากเจ้าตัวนี้เลยครับ แต่อย่างไรดีตัวเนี้ยมันมีบลูทูธด้วย เราสามารถต่อนะครับ เจ้าตัวบลูทูธกับเจ้าตัว AirPods หรือผมเข้าใจว่า ดี เจ ไอ Mic สอง ก็สามารถใช้ได้นะ เออ ก็เอาไปต่อได้ค่อนข้างสะดวกนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีบลูทูธในตัวนั่นเอง เนี่ยลองไปดูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เปิดยังเปิด Hyper Smooth อยู่ นี่แหละประมาณนี้ เดินกันให้ดูเล่นๆ หน้าบ้านเนี่ยแหละครับ ไม่ได้ไปไหนไกลเนาะ เพราะเรามีเวลากับตัวนี้น้อยนะครับ ย้อนแสงประมาณนี้ ไม่ได้เปิด เอช ดี อาร์ นะครับ ประมาณนี้ครับ ความกว้าง กว้าง กว้างจัดเลยอะ ไปเราไป ดูอย่างอื่นนะครับ ตอนนี้นะครับก็มา test โนไฟกลางคืนนะครับของเจ้าตัว GoPro Hero 13 Black ตอนนี้นะครับก็อยู่ในร้านอาหาร ซึ่งแสงก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับ เนี่ยหมุนรอบๆให้ดูเลยว่าเออในการใช้งานนะครับ มันประมาณไหนนั่นเอง ผมก็ไม่รู้นะว่าไฟล์มันจะเป็นยังไง เพราะจริงๆอันเนี้ยมันเราถ่ายหลังสุดเลย หลังจากที่เราถ่ายรีวิวในสตูกันอีกนะครับ ก็ประมาณนี้แหละกลางคืน น่าจะพอเห็นเนาะ ก็ตอนนี้นะครับ ลองแบบมืดสุดๆไปเลยนะครับ นี่ มืดมืดจริงมืดจังแบบ ไม่มีแสงอะไม่มีแสงเลยอะ เออประมาณนี้ ก็น่าจะเห็นคืออันนี้มันไม่ใช่ situation ที่ทุกคนถ่ายเว้ยก็ ไฟประมาณนี้แหละในช่วงกลางคืนครับ เรื่องนึงนะครับที่หลายๆคนน่าจะรอฟังกันมากๆนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือมัน hang ไมค์นั่นเองนะครับมาเอาจริงมันเป็นเรื่องที่แปลกแล้วผมรู้สึกว่าผมคาดหวังว่ามันจะ hang เว้ยเพราะว่า GoPro มันอาจจะมีความแบบขึ้นเสียงด้านนี้แล้วก็จริงๆตอนที่ผมรีวิวเจ้าตัว สิบ นะครับก็เจอปัญหานี้แบบรุนแรงมากๆเลย สิบสอง มีเจอบ้างแต่ไม่ได้รุนแรงสักเท่าไหร่ ตัวนี้เท่าที่ผมได้ลองนะครับก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้เจออาการค้างแบบนั้นเลยผมลองมาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือผมเพิ่งรับเมื่อคืนเว้ยแล้วตอนนี้ก็คือประมาณตอนเย็นๆอ่ะแล้วผมก็ test ทั้งวันผมยังไม่เจอเจ้าตัวกล้องตัวนี้ค้างแต่ be fair นะครับต้องบอกว่ากล้องตอนนี้นะวันนี้มันยังไม่สามารถต่อแอปพลิเคชันได้ ซึ่งตัวนั้นมันค่อนข้างจะกินทรัพยากรนะครับเวลาโอนถ่ายหรือนู่นนี่พอสมควรเลย อันเนี้ยเป็นเรื่องที่อาจจะต้องโน้ตไว้นิดนึงว่าเออมันยังไม่สามารถนะครับรองรับการใช้งานประมาณนี้ได้นั่นเองนะครับเท่าที่ผมได้ลองก็คือจะ test เจ้าตัว Heat เนาะแรกนะครับเมื่อคืนผม test จะเป็น ห้าจุดสาม เค ถ่ายในห้องแอร์ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับปกติแล้วเวลาที่เรากดหยุดถ่ายมันก็จะมีความเออหรือ hang ไปเลยแต่ตัวนี้ยังไม่เจอนะครับสองในการทำ time lapse นะครับบนรถก็แดดร้อนๆครับในช่วงกลางวันก็ยังไม่เจอนะครับอันนี้ทำเจ้าตัว time warp นั่นเองแล้วก็อันที่สามนะครับก็จะเป็นการ test โฟร์ เค สามสิบ แบบ outdoor ไม่มีแอร์แต่ไม่ได้โดนแดดจริงๆจังๆนะครับ อันนี้ติดนอกกระจกทำงาน สี่สิบสาม นาที เท่าที่ผมได้ลองก็มีอาการร้อนเป็นปกติครับ แต่ไม่ได้เจออาการนะครับที่มันเออหรืออะไร เมื่อกี้ผมขับมาสตูเนาะทำ time warp เอยเล่นนู่นเล่นนี่นะครับ หมายถึงแบบให้กดมันกด record ไปอ่ะก็ไม่ได้เจออาการนะ แต่ถามว่าร้อนไหมมันร้อนมาก มันร้อนนะครับถึงระดับที่เจ้าตัว magnetic ตัวนี้มันร้อนแบบร้อนฉี่เลยอ่ะจนคือผมใส่ตัวนี้มาแป๊บนึงนะผมใส่ตัวนี้มา มันร้อนถึงข้อตรงนี้เลยอ่ะซึ่งถามว่า GoPro Hero 13 Black ร้อนไหม ร้อนครับ ร้อน ร้อนจีร้อนจริงๆ แต่การ hang นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมยังไม่ได้เจอขนาดหนักเท่ากับ GoPro Hero สอง หรือว่า สิบ สิบเอ็ด อะไรพวกนี้นะครับ การใช้งานจริงอาจจะต้องไปใส่ในแง่ว่าแบบ เอ้ย ใส่มอเตอร์ไซค์กดยาวๆ อันเนี้ยส่วนตัวด้วยความที่ได้ลองมาแค่หนึ่งวันก็เลยยังไม่มีโอกาสนะครับในการใช้งานระดับนั้นนั่นเองนะครับ ก็ใครที่ใช้ระดับนั้น hang ไม่ hang ไงมาพูดคุยกันด้วย แต่ผมว่าในการใช้งานของผมก็คือการใช้งานทั่วไปของแต่ละคนแหละที่ไม่รวมกัน outdoor โดนแดดจัดๆอ่ะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ สามารถใช้งานได้นะครับอย่างสบายใจมากยิ่งขึ้นนะการผมคงไม่กล้าบอกว่าเฮ้ยมันจะปัญหานี้มันจะหมดไปอ่ะแต่ผมว่าเราก็ยังสามารถสบายใจกับเจ้าตัว GoPro Hero 13 ตัวนี้นะครับได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแต่ทั้งนี้นะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับก็คือเจ้าตัวเนี้ยถ้าแบตเตอรี่มันต่ำอ่ะมันเหมือนจะเข้า low power mode ไว้ทำให้กล้องนะครับในการทำงานต่างๆลดต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะทำให้ตัวกล้องตัวเนี้ยมันมีความ lag มากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าเป็นข้อมูลกันเอาไว้นะครับก็ถ้าแบตคุณน้อยเจอการ lag ผมว่าเป็นเรื่องปกติ แต่แบตเต็มๆผมยังไม่ได้เจอการขนาดนั้น แต่มีเรื่องของเจ้าตัวสัมผัสที่มันอาจจะไม่ได้เจ้าตัว responsive สักเท่าไหร่ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเฟิร์มแวร์ที่มันอาจจะไม่ยังไม่ได้ final ขายหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ขอถือว่าติดนะครับในเรื่องของประเด็นนี้ไว้ก่อนนั่นเองครับมาพูดถึงเจ้าตัวแบตเตอรี่กันบ้างนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นแบตเตอรี่เจ้าตัวใหม่ที่ GoPro พัฒนามาเพิ่ม ตัวเก่านะครับมีความจุอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ก็คือจริงๆต้องบอกว่าในช่วง GoPro สิบ หรือ สิบเอ็ด นี่แหละ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ออกมานะครับก็คือเจ้าตัว Enduro นั่นเองก็ถือว่าค่อนข้างผิดหวังนะครับ เพราะว่ามันเคลมว่ามันดีขึ้น แต่ในความเป็นจริงหลายๆคนใช้ก็มีอาการนะครับในด้านของแบตบวมเอยอะไรพวกนี้เป็นเรื่องปกติเลย ตัวนี้มีการพัฒนามาใหม่นะครับมีความจุอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ก็น่าจะได้ประสิทธิภาพนะครับของเจ้าตัวแบตเตอรี่ที่มันดีขึ้น จะบอกวันนี้ว่ามันไม่บวมก็คงไม่ใช่แหละ เพราะว่าเราใช้งานมาแค่วันเดียวหรือแบบอารมณ์การ test ต่างๆมันก็เลเซว่าก่อนเปิดตัวก็ประมาณเดือนนึงอะไรเงี้ยมันมันตอบยากมากๆ ถ้าคุณจะบอกว่าเฮ้ยตัวนี้มันไม่บวมอ่ะเออต้องรอกันไปยาวๆว่าเฮ้ยแบตเตอรี่ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ตัวใหม่ตัวนี้มันบวมไหมนะครับ ซึ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยเจ้าตัวแบตเตอรี่ทำไม GoPro เปลี่ยนบ่อยจังเลย ก็บอกว่าอ่ะถ้านับในซีรีส์ที่เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์อ่ะต้องบอกว่า GoPro มันใช้แบตเตอรี่มาประมาณ สี่ ปีคือตั้งแต่ GoPro เก้า ใช่ป่ะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็ใช้มา สี่ ปี ผมไม่นับเจ้าตัว Enduro ที่มันเปิดมาตอน สิบ หรือ สิบเอ็ด เนาะผมจำไม่ได้ ก็ถือว่า ถึงเวลาที่คือผมยังไม่อยากบอกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาที่มันจะเปลี่ยนเว้ยแต่ประสิทธิภาพของแบตเจ้าตัว GoPro อ่ะมันควรจะเปลี่ยนมากๆนะครับก็ถือเป็นข้อมูลกันเอาไว้นะกันว่าในการใช้งานมันน่าจะโอเคขึ้นตามที่เขาเคลมนั่นเองนะครับแต่ใดๆครับด้วยความข้อจำกัดเนาะด้วยความที่มันเป็นเซตแบบ basic มากๆรอบนี้ผมได้แบตเตอรี่นะครับมาแค่หนึ่งก้อนทำให้เวลาที่เราใช้งานนะครับอ่ามันอาจจะไม่ได้ใช้งานได้หนักมากๆต่อเนื่องยาวๆนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าร้อนๆเสียบแบตนะครับมันไม่ชาร์จให้นะเจ้าตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลกันเอาไว้นั่นเองนะครับหนึ่งสิ่งที่ต้องพูดถึงครับเกี่ยวกับเจ้าตัว GoPro Hero 13 Black นะครับก็คือเจ้าตัวหน้านี้แหละครับผมไม่ชัวร์ว่าตัวเก่ามีไหมนะแต่ตัวนี้นะครับจะมีหน้าที่ชื่อเรียกว่า Battery Info ซึ่งมันจะบอกนะครับสถานะแบตเตอรี่เราว่าเฮ้ยมัน compatible ไหมแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ health ของเราตอนนี้มันดีไหมก็ตอนเนี้ยด้วยความที่แบตเตอรี่มันใหม่แหละทุกอย่างมันใหม่หมดนะครับก็ได้ compatible นะครับแล้วก็ได้ excellent มาอย่างดีเยี่ยมเลยนั่นเองครับอื่นๆที่จะ mention เพิ่มเข้ามานะครับที่มันมีการปรับปรุงนะครับก็คือในเรื่องของเจ้าตัว จี พี เอส นั่นเอง ถ้านับไปตั้งแต่ GoPro จำไม่ได้แล้วเท่าไหร่จนถึง GoPro สิบเอ็ด นะครับเราจะสามารถ record นะครับเจ้าตัว จี พี เอส info เข้ามาในเจ้าตัวนี้ได้แต่ สิบสอง ตัดออกไป สิบสาม กลับเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ที่เขาเคลมก็คือสามารถกดตรงเนี้ยแล้วก็ สามารถถ่ายได้ แต่ก็นี่แหละครับ น่าจะประมาณ ห้า วิถือว่าค่อนข้างจะนาน เทียบกับยี่ห้ออื่นๆนะครับ ขออนุญาต action นะครับอ่ะนี่ผมไม่ได้เปิดมาหลายวันแล้วนะ เนี่ยผมว่ามันก็ยังเร็วกว่านิดนึงอ่ะ เออถือว่าเป็นข้อมูลกันเอาไว้ว่าตัวนี้มันไม่ได้สตาร์ทเร็วขนาดนั้นนะกันนะครับ ประมาณนี้ มาพูดถึงด้านค่าตัวนะครับของเจ้าตัว GoPro Hero 13 Black ตัวนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้เปล่าๆเลยนะ แค่นี้นะครับ จะมีเนาะราคาอยู่ที่ หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็เป็นราคาที่ไม่ได้ถูกเทียบกับปีที่แล้วก็คือบวกมาอีก หนึ่งพัน บาทเนาะมันไม่ได้ครับ แม้กระทั่งเจ้าตัว Magnetic ตัวเนี้ยเออซึ่งตัวเนี้ยต้องซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งก็คือเจ้าตัว GoPro Hero 13 Creator Edition นะครับ ตัวนั้นราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ก็ให้มาครบเพิ่มนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวกล้อง มีเจ้าตัว Media Mod มีเจ้าตัว Volta มี Light Mod นะครับ แล้วก็มีเจ้าตัว Magnetic Launch Mount ตัวนี้มาให้นะครับ ส่วนราคาอุปกรณ์เสริมต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัว Magnetic Launch Mount ตัวนี้นะครับ แค่ตัวนี้เลยนะ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวที่เป็นเจ้าตัว Launch Mount นะครับที่มาพร้อมกับเจ้าตัวหัวบอลตรงนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็สามารถปรับหัวบอลไปไปมาๆได้นั่นเองนะครับ มีเจ้าตัว Enduro Battery ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ก็จะเป็นเจ้าตัวแบตเตอรี่ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ สอง อย่างนะครับ Media Mod ราคาเท่าเดิมครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท Ultra Wide Lens ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาท มีเจ้าตัว Macro Lens นะครับที่เราไม่มีวันนี้คือราคา ห้าพัน บาทเลยทีเดียว เอ็น ดี Filter นะครับชุด สี่ ชิ้นนะครับ มี เอ็น ดี ตั้งแต่ เอ็น ดี สี่ แปด สิบหก สามสิบสอง นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาท ถ้าใครซีเรียสด้าน motion blur ก็ควรจะมีนะครับ แล้วก็เออมันเป็นเทคโนโลยีที่ผมรู้สึกว่าเออค่อนข้างจะฉลาด มีเจ้าตัว เคสหุ้มนะครับ เจ้าตัว Protective Sleeve นะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็มี Waterproof Shutter Remote นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนั่นเองครับ ส่วนใครสนใจเจ้าตัว GoPro Hero ปกติ ราคาประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทก็ไปดูกันได้นะครับ ถ้าถามนะครับว่าเฮ้ยเจ้าตัว GoPro Hero 13 Black ตัวนี้นะครับ มันออกมาแล้วมันว้าวไหมมันดีไหม ก็ต้องบอกว่าอ่ะหนึ่งต้องเคลมก่อนว่าในความรู้สึกผมอะ GoPro เป็นยี่ห้อ Action Cam ที่ขายมา สิบสาม ปีแล้ว แต่ถามว่ามีปัญหาไหมก็ยังมี และมันก็ในปีนี้มันก็แก้ปัญหาหลาย ๆ อย่างที่เรารู้สึกว่ามันกวนใจใน GoPro ไว้เช่นอ่าหนึ่งมันไม่มี magnetic ซึ่งปีนี้มีให้เราซื้อเพิ่ม แต่เจ้าอื่นก็คือให้มานะครับ หนึ่ง สอง อาการ heat ผมว่าทำได้ดีขึ้น ไม่ได้ hang ง่ายเหมือนเดิม แต่ถ้ากดยาวๆกลางแดด อันเนี้ยผมให้คำตอบไม่ได้จริงๆ เพราะวันนี้เมฆทั้งวันนะครับ อื่นๆ ไฟล์ตามสไตล์ GoPro ครับ ส่วนตัวไม่ได้ชอบสักขนาดนั้น แต่สามารถทำงานด้วยได้ไหม สามารถทำงานได้ด้วยได้นะครับ เมนูอื่นๆนะครับมันถ้ามันง่ายมันก็ custom อะไรไม่ได้เลย ซึ่งเข้าใจแหละ มันก็ทำงานให้มันง่ายที่สุด ส่วนตัวที่เป็น Pro มันก็ custom ได้ละเอียดมากๆ จนงงว่าเราต้อง custom อะไรขนาดนั้นไหมอะไรเงี้ย อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ แต่ถ้าใครใช้จนชินนะครับ ก็ดีมี time code ให้เหมาะสำหรับ professional ถามว่าในปีนี้มันจะเอาไปสู้อะไรชาวบ้านได้ แม้ว่าเราจะไม่รู้สเปคเจ้าตัว DJI Action ห้า Pro หรือว่า แปด Pro สอง ก็ตาม ผมว่าตัวนี้มันยังได้ความ professional เช่น time code เอยหรือว่าไฟล์ที่อาจจะสามารถนะครับทำงานได้ยืดหยุ่นกว่านั่นเอง เพราะว่าตัวอื่นมันก็จะเป็นลักษณะที่เป็น สิบหกต่อเก้า ปกติ แต่ตัวนี้มันให้ ห้าจุดสาม เค มาด้วย ก็จะช่วยให้นะครับในการทำงานต่างๆ ผมว่าก็น่าจะง่ายขึ้นนะครับ นั่นแหละก็ประมาณนี้แหละสำหรับการลองใช้นะครับ ประมาณ หนึ่ง วันสำหรับเจ้าตัว GoPro Hero 13 Black ตัวนี้ ใครที่มีข้อมูลอะไรสงสัย ผมจะหาคำตอบมาให้ครับ คอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้ ผิดหวังชอบไม่ชอบยังไง พูดคุยกันได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวก็ประมาณนี้แหละสำหรับเจ้าตัว GoPro Hero 13 Black ตัวนี้ครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง The Peak ของผมด้วย ส่วนวันนี้ผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ